สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ 12 มกราคม 2568 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพพลตรีประภาส ศกุนตนาค อดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ วันนี้เวลา 17:33 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดสมนัสวิหารเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายในการพระราชทานเพลิงศพพลตรีประภาส ศกุนตนาค ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากน้ำในเยื่อหุ้มหัวใจและปอดอักเสบจากการติดเชื้อเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2567 สิริอายุ 92 ปี พลตรีประภาส ศกุนตนาคเกิดเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2475 เป็นบุตรของรองอมาตย์โทขุนเหมสมาหาร ประพงศ์ศกุนตนาค กับนางพริ้งศรีเพนขณะศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน ได้สอบเข้าโรงเรียนเตรียมนายร้อยรุ่นที่ 17 และโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 10เมื่อสำเร็จการศึกษาในปี 2506 เริ่มรับราชการที่กรมการทหารสื่อสาร และย้ายไปเป็นอาจารย์โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า โดยเป็นอาจารย์สอนวิชาทหารหมวดกองพลศึกษาและดูแลการเรียนการสอนดนตรีไทย นอกจากนี้ยังทำงานให้กับสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกควบคู่กันไปด้วยหลังเกษียณอายุราชการตั้งแต่ปี 2536 ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก โดยปี 2549 ถึง 2551 เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติด้วย พลตรีประภาสยังมีผลงานด้านการขับเสภา การเป็นผู้ประกาศข่าวพิธีกร และยังมีผลงานด้านการแสดง โดยได้รับรางวัลและเกียรติคุณมากมายอาทิ ปี 2551 ได้รับพระราชทานรางวัลผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นทางโทรทัศน์ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปี 2552 ได้รับรางวัลเทพทองพระราชทาน ในฐานะนักวิทยุโทรทัศน์ดีเด่น และปี 2552 และ 2553 ได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำ ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางสุปริยาสกุลตนาค มีบุตรธิดารวม 4 คน สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประธานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ประจำปี 2567 วันนี้เวลา 13:30 น.สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จไปยังอาคารสุชีพปุญญานุภาพ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม ในการประทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และปริญญาบัตรแก่บรรพชิตและคฤหัสถ์ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ประจำปีการศึกษา 2567 โอกาสนี้ประธานปริญญาศึกษาศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์ สาขาวิชาการบริหารการศึกษา แด่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคน โดยสภามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย มีมติถวายเพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณ ด้วยทรงสืบสานพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี ในด้านการศึกษาและการบริหารการศึกษาไว้ได้อย่างมั่นคง จากนั้นโปรดให้สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ปฏิบัติแทนพระองค์ในการประทานปริญญาบัตรพร้อมโปรดให้เชิญพระโอวาทประทานแก่บรรพชิตและคฤหัสถ์ผู้สำเร็จการศึกษา สำหรับมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นสถานศึกษาที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาขึ้นเมื่อปี 2436 ตามพระดำริสมเด็จพระมหาสมณะเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสเพื่อเป็นสถานศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมขั้นสูงของพระภิกษุสามเณรต่อมาในปี 2488 สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์โปรดให้จัดการศึกษาในรูปแบบมหาวิทยาลัยพุทธศาสนาชื่อสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยในปี 2540 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งเป็นมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยมีสถานะเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐจัดการศึกษา 5 คณะได้แก่คณะศาสนาและปรัชญาคณะมนุษยศาสตร์คณะสังคมศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์และบัณฑิตวิทยาลัยมี 7 วิทยาเขต 3 วิทยาลัย องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 7 วันพระราชทานศพหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูล วันนี้เวลา 9:53 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศาลา 11 วัดมกุฏกษัตริยารามในการบำเพ็ญพระราชกุศล 7 วันพระราชทานศพหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูลซึ่งถึงแก่ชีพิตักไสด้วยภาวะเลือดออกในทางเดินอาหารเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2568 สิริชนสา 94 ปี โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอดมีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมกำหนด 7 คืน หม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูลพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นพงษาดิศรมหิบต้นราชสกุลชยางกูลอดีตองคมนตรีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประสูติแต่หม่อมแหวนสุลีชยางกูลณอยุธยาสกุลเดิมบุญยมาลิก โดยเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชหลังทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนราชินีและทรงเข้ารับราชการที่กรมการบินพาณิชย์กระทรวงคมนาคมจนเกษียณอายุราชการในปี 2533 หม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูลทรงเป็นพระอนุวงศ์ชั้นหม่อมเจ้าฝ่ายในที่มีพระชนสาสูงสุดและเป็นองค์สุดท้ายในสายมหามกุฏราชสันตติวงศ์รัชกาลที่ 4 จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันกมลวรรณ สุนทรธรรมสวัสดีค่ะ